สวัสดีครับตั้มช็อปนะครับ ลำนี้นะครับ DJI Mavic สาม นะครับ ใหม่ล่าสุดจาก DJI นะครับ ลำนี้ของคุณเกียรติพงศ์นะครับ คุณเกียรติพงศ์ให้เราแกะกล่องนะครับ ชาร์จแบตอัปเดตให้เลย อันนี้เป็นชุดซิงเกิลนะครับ นี่ของใหม่อยู่ในเซลล์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะกล่องชาร์จแบตอัปเดตให้คุณลูกค้านะครับผม โอเค มาแกะกล่องกันเลยนะครับ อืม นะครับ ตอนนี้ก็ ใหม่ล่าสุดจาก DJI นะครับ DJI Mavic สาม นะครับ ชุดกล้องเขาเจ๋งๆเลยนะครับ Micro Four Thirds จาก Hasselblad นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะกล่องชาร์จแบตนะครับ อัปเดต setup ให้ แล้วก็จัดส่งให้นะครับผม โอเค ทีนึง นี่นะครับ เปิดกล่องมาแล้วก็จะเห็นเลยครับ นี่ตัวโดรน นะครับ อันนี้ตัวโดรนก็ จะใช้ได้นะครับ นี่ มีใบพัดให้นะครับ คู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีให้ติดตัวลำอยู่แล้วชุดหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้ารีโมทนี่ครับ รีโมทอยู่ในนี้ นะครับ ตัวธรรมดากับตัว combo รีโมทเหมือนกัน ถ้าจะมีรีโมทมีจอ อาร์ ซี Pro ก็ต้องใช้ ซื้อตัว Cine นะครับ ซึ่งราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก อันนี้ นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จอันเบลเลอร์เลยนะครับ แล้วก็ สายไฟชุดชาร์จชุดต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ประมาณนี้ครับ มีเท่านี้ชุดซิงเกิลนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ ชาร์จแบตนะครับ setup ทุกอย่างให้ลูกค้า แล้วก็จะส่งให้นะครับ สนใจโดรน DJI นะครับ ทุกรุ่นหรือสินค้า DJI ทุกแบบนะครับ สอบถามได้ครับ ตั้มช็อปครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ สวัสดีครับ